เราสิ่งแวดล้อมเราดีไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ น่าจะพร้อมแล้วไหมฮะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมครับนะ
เนาะ
ของไม้เนี่ย มันก็เหมือนกับหมักด้วยสมุนไพรเพราะได้ต้นไม้ในประเทศไทยเราเนี่ยทุกชนิด
นั้น นายกมีความภาคภูมิใจมากว่า SCGC เนี่ยนะครับให้ความสำคัญ นะกับโครงการนี้ จริงๆนะชันโรงนะครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับ มันเป็น นะครับทางอากาศ มันเด่นชัดครับ ถ้าอากาศไม่ดี ตัวพวกนี้ไม่อยู่ ไม้ นะครับ นี่คือประโยชน์ของเขากลุ่มมวลชนได้ ตรงนั้นคุณค่าสูงมาก ดูสิเขามาแปรรูป ผลิตภัณฑ์สินค้าเขาเนี่ย สร้างรายได้มหาศาล สนุนไม่ได้มากมายนัก ใช่ไหม แต่ก็เห็นภาพวันนี้แล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า แต่บางคนไม่รู้ การผสมพันธุ์ผลไม้นะคือผึ้งนะเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งครับนะครับก็อันนี้คือหลักนะครับต้องขอบ
นะฮะ ลำดับถัดไปครับพี่ตีครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ
นี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ ครับ
SCGC และขอบคุณคณะผู้บริหารของ SCGC ขอบคุณ
นะฮะ และต่อไปนะครับ หนึ่งครับ นะฮะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะฮะ
และนี่เป็นสัญลักษณ์นะคะการแสดงความร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับผม
กิจชุมชนบ้านทับมาค่ะ
นะ เก็บกล่องแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
พิธีกรลงไปเลยค่ะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ที่เราเห็นจากเดิมเนี่ยบ้านเราเรียกอีโลมอีโลมเนี่ยเขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรามีความรู้สึกรำคาญเขาตรงที่ว่าเวลา ให้คุณประยุทธ์บอกว่า
คุณประยุทธ์ยังไม่ขายอีกฮะ
ยังบอกว่าคุณถ้าจะเอาขอผมตามมาด้วย
เขาบอกว่าใคร
อย่างนะครับคือใช้ฟีโรโมนนะครับฟีโรโมนของเขา รังธรรมชาติ แหล่งธรรมชาติ แล้วก็วิธีที่ 4 คือเอามาจาก ที่การออกของเราเป็นอย่างไรแล้วเราได้อย่างไรนะครับก็ ในนามของบ้านมี เทลนี่เนื้อนุ่มนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเรามีนะครับ แล้วก็มีผ้าเย็นด้วยนะครับก็ ครับ แล้วก็เรา
รูปนะครับ ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวถอดแมสตั้งรูปได้ไหม ตรงกลางนะครับ พี่เอาแมสแอบไปข้างหลังนิดนึงนะ นิดนึง แอบหลังไปเลยหัวหน้า โอเค
เป็นการ รีโนเวทเอาของเหลือใช้นะครับมาใช้ทำอย่างนี้นะครับ ที่ของเรา จะเลี้ยงเป็นแบบนี้นะครับจากที่เราตั้งเป็นแบบตามพื้นที่ต่างๆ เราเหมือนกับว่าเปลี่ยนทิศทางการเดินของเขาครับ ครับ ทีนี้พอเปลี่ยนทิศทางการเดินของเขาเพราะเขาอยู่ที่นี่ปุ๊บเขารู้สึกว่าที่เนี่ยมันปลอดภัย เขาก็เลยเอาขนนางพญาขึ้นมา
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ รอแป๊บรอแป๊บ
หารายได้เสริม
ครับ
นะคะพี่ปองบอกว่าเลี้ยงง่ายนะคะไม่ต้องลงทุนอะไร
อาจจะต้องรอเวลา6 เดือนหรือปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในที่ได้เลยจากการเลี้ยงชันโรง นะ
ใช่
เลี้ยงปุ๊บ ครับ
ค่ะ
จะแวะเข้ามาได้ตลอดเวลาลุงป่องครูประภัยยินดีต้อนรับ
ไปเป็นกระบอกเสียงนะคะให้กับวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วก็อยากจะให้ทราบว่าได้
ใช่ ครับ ครับ
นะคะเราไม่ได้ว่าพี่ๆต้องทานข้าวร่วมกันหรือจะกลับไปทานที่บ้านก็ได้
คุยได้เป็นเดือน 3พระเครื่องคุยได้เป็นปีอย่างนี้นะครับ3เรื่องเรื่องไหนก็ได้นะฮะ กำหนดการวันนี้ก็คร่าวอีกสักทีไหมครับพี่ติ
ค่ะกำหนดการ
ครับ
อันนี้น้องฟิตบอกว่าพี่ติเอาแบบว่าเป็น
กันเอง
ชิวๆ กล่องที่จำลองเหมือนกับกล่องเจ้า ตัวเล็กนะคะชันโรงนะคะมาร่วมเปิดด้วยนะคะ
ครับ ตอนแรกว่าจะ วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเลี้ยงชันโรงเนี่ยต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้
ใช่
นะฮะเมื่อเช้าลุงป่องเดินมาดู
นะคะคนเปิดงานก็เปิดไป เราก็จะคุยนะคะแล้วก็เวลาถ่ายรูปปุ๊บเราไม่สนใจ
แล้วก็ให้ปลูกผักแนะนำให้ปลูกผักนะ ส่วนหอพักเรียน